ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกคน เอฟซีทุกคนไปตามแนวทางของพระอาจารย์ปริศนาเนาะค่ะ แนวทางของพระอาจารย์ปริศนาจะเป็นรอบโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 เนาะค่ะ พระอาจารย์ปริศนากะเอาแนวทางมาแบ่งปันแล้วเนาะค่ะ เลขสิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ ค่ะ พรนภาจะสรุปให้ฟังอีกรอบนะคะ สำหรับแนวทางพระอาจารย์ปริศนาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 เนาะค่ะ เลขสองตัวนะคะ ให้จับคู่นี่จะมี 15 16 35 36 แต่เน้นไปที่ 36 เนาะค่ะ กลับไปกลับบนล่างคือเก่าแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนมากสูตรของพระอาจารย์ปริศนานี่ พระอาจารย์จะเน้นล่างกันบนเนาะค่ะ ส่วนอายุของพระอาจารย์นะคะ ก็จะเป็น 65 นะคะ พ.ศ. เกิด 2503 นะคะ เพื่อถ้าเอฟซีท่านใดถามนะคะ กะเขียนไว้ให้แล้วนะคะ อายุพระอาจารย์กับ พ.ศ. เกิดนะคะ ก็ขอขอบคุณพระอาจารย์ปริศนานะคะ ที่มีแนวทางมาแบ่งปันเอฟซีทางช่องเฮานะคะ ก็ขอให้เอฟซีทุกคนโชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ